ครับก็สวัสดีกันอีกแล้วครับท่าน สำหรับ การยิงปลาคลอง ยิงปลาไกลนะฮะวันนี้ พากันมาที่นครนายกฮะ คลองอยู่กลางนาครับเป็นที่ ห่างไกลความเจริญฮะเป็นคลอง อยู่ประมาณสักสาม กว้างประมาณสักสี่ สี่วาประมาณสักแปดเมตรประมาณนี้แหละคลอง ก็ สีน้ำก็สวยครับเมื่อคืนนี้ฝนตก ก็วันนี้เราก็รีบมาแต่เช้าหลังจากเมื่อวานมาแล้วเจอปลาใหญ่ๆเยอะมาก แต่ว่าไม่ไม่มีโอกาสได้ยิงได้ยิงไปแค่ตัวเดียวเอง ก็เป็นปลาเล็กวันนี้เรามาจะมาเฝ้าตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่พอร์ตเยอะ เห็นฮะเห็นแต่ว่า ไม่ได้จังหวะยิงสักที วันนี้เลยตามมาทำคลิป ซ้ำคนที่เก่าโอเคเดี๋ยวติดตามกันเลยครับในในคลิป ตรงนี้ก็เราก็เปิดตัวกันบนต้นไม้นะฮะต้นยูคาที่ตัด เนี่ย ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก จะเริ่มมองเห็นขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคเดี๋ยวเราติดตามกันเลยนะครับ อืม
แล้วเห็นเขาจับกี่โมงมาเลย
ไม่รู้เขาแล้วแต่เขาสะดวก
ร้อยเจ็ดสิบโลก็ประมาณสองชั่วโมงเนาะ สามชั่วโมง โดนโดนไหมน่ะ
ไม่วิ่ง
โอ้ยพี่เมฆ
ข้ามหัวว่ะ
แล้วใส่กล้องมันอ่ะ
ใจ
โอ้ ตัดใส่ด้วยพี่เอายิงไม่โดนครั้งหนึ่งแล้วก็ยิงโดนครั้งหนึ่ง เสียดาย
เน่งๆเลยเอกเอ้ย
ก็ยังว่าอยู่โอ้ยขึ้นขนาดไหนเห็นพี่เมฆมองเห็นโผล่ขึ้นมาเห็นพี่เมฆขยับปืนผมก็ยืนนิ่งๆแล้ว ลูกหลอกก็ไปตรงปลานะ
ตรงดิ
แล้วทำไมมันไม่โดน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่กูกูว่ามันออกไปทางต้นคอมากไปหน่อย
ขยับไปมองเห็นพอดีเลยก็เลยยืนมองเป็นพี่เมฆขยับปืนพอดีเลย ไม่เจออะไรงั้นอยู่ตรงนี้พี่
ไม่เจอ
ที่เป็นเงี้ยมันน่าถอด ถอดทำไมล่ะ ตรงนี้เลย นี่ถ้าพอร์ตมานี่ภาพสวยเลยนะพี่เลยมาเลยเนี่ยเนาะ
อืมเดี๋ยว
ตานะไม่ถึงเลย
เดี๋ยวเล็งก่อนจะเอากิ่งไหน
เดี๋ยวมันขึ้นเป็น อ่า
สวยเลยแหละ ระยะยิง พอดี ไม่รู้ว่ามันฉลับโดน โดน มันฉลับน้ำแวบเลยอะ โอ้มันมันชักมันชักอยู่อยู่ใต้น้ำ ผายพังเลย ร้อยยี่สิบ เฮ้ยลงมาลงมาลงมารับกระบอกอะไรดิวะ ลงมารับกระบอกอะไรนี่ กระบอกไปไม่ได้ ขอความช่วยเหลือหน่อย มามาตรงท่าน้ำเลยให้เอกให้ตรงริมน้ำเลย เพราะว่า มันลงยังไงกันไม่รู้ลงได้อยู่แต่ว่า ถ้ามึงมาช่วยมันจะดีกว่าเยอะ ไหนอะมายัง
ตัวใหญ่ไหมพี่
ก็พร้อมควรอยู่
ไม่ถึงห้าโลนี่
สองบวกสองบวก
เอาเลย
นู่นเชือกอยู่นู่น
ไหน
เชือกอยู่นู่น จะไปจับเชือกก็จับหลอด
ลอรี่เลยเหรอ ตรงนี้นี่โอ้นี่นี่ปลาไม่ครับ อุ้ยสองบวกยีอะไรล่ะหัวขนาดนี้ไอ้สองบวกแล้วพี่
เดาไว้ก่อนดิเดาเดาต่ำๆไว้ก่อนดิฮะ
โอ้ เดี๋ยวนี้มีสองบวกแล้วดูหัว
ว้าวมาแล้วครับ
โอ้
นี่ สองบวกไหมล่ะ
วิถียิงยังไงก็ไปดูกันนะเมฆเอาเนาะ
<laughs>
นี่แน่ต้องลงมาจัดการเองนะพี่
โอเคได้เอ้ยรับหลอดที
ไปต่อด้วยกับเรา ขึ้นห้างเราต่อ โอเคปล่อยให้น้าเมฆจัดการ
ขอบคุณครับขอบคุณ มันชักม้วนอยู่ใต้น้ำเลยนะ
โดนกลางตัวพอดีได้จะตัดกระดูกพี่
เนอะ เอามากันแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกของหมายนี้ครับ ก็โอ้ ได้สามอัพไอเอก สามบวกครับตัวนี้ สามอัพ นู่นนั่นหนุ่ยนั่งอยู่นู่นนั่นหนุ่ย ไม่สนใจครับยิงไปสองทีแล้ว นายเอกได้ตัวอยู่ตรงนู้นฮะพันตออยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปเคลียร์ปลากันข้างบนไป เคลียร์ปลากันนะ เข้าไหนเนาะบัดทีนี้ โอ้โห ลูกดอกเข้าหลังครับ ฝังฝังกระดูกกลางฮะกลางตัวเลย ปลามันหันหน้าเข้ามาพอดีฮะเลยมีระยะยิงที่เยอะหน่อย มีพื้นที่ยิงเยอะ เล็งตรงกะกะว่าประมาณหัวกะกะว่าประมาณหัวฮะ ถ้ามันเลยก็ดูกตัวนี่ฮะ เข้ากระดูกนี่ฮะเงี่ยงพับ เงี่ยงเข้าไปกลางอยู่ตรงนี้ เห็นไหมนี่นี่กลางอยู่นี่เงี่ยงกลางนะเนี่ยกลางอยู่ในตัวเลยอันนี้โผล่ปีปิ่มปลายมาหน่อย ไม่ทะลุนะฮะปักเข้ากระดูกสันหลัง นี่ฮะ ไปเดี๋ยวเราไปปลดปลากัน ไปแล้วครับ นี่มาแล้ว ปับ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  น่าจะเป็น สามบวก โอเคเรียบร้อย เอายาออกหมดแล้ว โอเคครับหนึ่งหนึ่งตัวได้ปลดปลาก่อนนะครับ ครับตอนนี้ก็ปลดปลาเรียบร้อยแล้วครับ ปลดปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ฮะให้ดูลูกดอก เป็นเงี้ยงพับ หัวพอกนะ สี่จุด สี่จุดห้า ยาวสี่สิบเซนนะ อันนี้หาซื้อได้ครับน้าดมคนล่าปลานะ ถ้าเป็น สี่จุดสอง น้าเอกเป็นคนขาย เนี่ย ไม่ผิดหวังนะ ยิงไปแล้วเงี้ยงกลาง ไม่กลางข้างนอกกับกลางในตัวเลยตัวนี้มากลางอยู่ตรงนี้ กลางอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> แต่มันปลายโผล่อยู่ เวลาดึงกลับไปแล้วไอ้หางเป็ดตรงเนี้ย หางเป็ดตรงเนี้ย มันจะมันจะเกี่ยวเนื้อมันจะกลางออกเงี้ย เลยผมเรียกกันหางเป็ดนั่นหนุ่ยเขาเรียกให้ หางเป็ด มันมีประโยชน์ตรงนี้ฮะ ทำไว้เพื่อให้มันเวลามันถูกเนื้อแล้วมันจะแงะขึ้นมาอย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยก็อยู่ ตัวนี้ก็ประมาณสามกิโลบวกฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปติดต่อติดตามกันบนนู้นเลย ขึ้นไปใหม่นะครับ มีหลายตัวครับเมื่อวานเห็นพอร์ตสามที มาแล้วตัวดำตัวลายตัวขาว ไม่มีโอกาสไม่มีจังหวะเลยวันนี้ก็เลยเอาบันไดมาด้วยบันไดขึ้นสูงเลยเมื่อวานอยู่ต่ำฮะเมื่อวานอยู่โคนต้น ขึ้นไปแค่ง่ามโคนต้นวันนี้นู่นเลยครับ ยันนู่นเลย ได้เปรียบครับมองเห็นชัด มองเห็นปลามาในน้ำเลยแล้วยิ่งใส่แว่นตาเนี่ยฮะเนี่ย เนี่ย เป็นเลนส์ออโต้ฮะ ของน้าดมคนละปลากันน้าเอก คนบนดอยสองท่านเนี่ยหาซื้อได้เลย ก็ใครก็ได้น้าดมก็ได้น้าเอกก็ได้ สองคน โอเคเดี๋ยวขึ้นไปลุยกันต่อเลยครับ
ไปอันผู้ราย จะมาถือให้
อ่ะผมลงไงไม่เป็นไร
โอ้ถ่าย
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
โอ้ร้อยยี่สิบร้อยเล็กจัง
อืมเนี่ยยิงดีไหมเลยแล้วเหนียวด้วย
เท่ากับร้อยผมเลย
มามา
ร้อยผม
ถ่ายถ่ายผมหน่อย
แล้วผมถ่ายให้
กดละ ชูชีพมีไหม
มีเอาป่ะ
เอาเอาเอา
อยู่ในรถอยู่ในรถ
อ๋อมา
ชูชีพไม่มีหรอก ยี่สิบบวกนี่ขีดใช่ไหมฮะ ขีดหรือโล โอ้ยี่สิบบวกขีด
ไม่ใช่ใช่ไหมเนี่ยมันตรงนี้เหรอ
นั่นแหละ
ลองดู น้ำอีกแล้ว
น้ำ
สายอยู่นี่มีดอะไรไปยัง
จับไม่ได้จับไม่ได้เฮ้ยมีดก็ลืมอีกแล้ว
ไม่ต้องหรอกล้วงคอแล้วก็กดเลยมันตายแล้วแล้วก็ปลดลูกดอกออกมาเลย
ใส่เสื้อชูชีพไปไม่ใส่มันแน่นๆวะ
มันต้องรัดเป้าอีก
ใช่มันต้องรัดเป้าดิ
อ่า
ไปขึ้น
อันนี้ อันนี้อะไรพุ่มกับ
ผู้ผู้กินกับ
ผู้กินกับ สั่งให้พลทหารลงไปปลดปลา
ปลดปลาครับ
โอ้
เจอปลาอย่างร้องโอ้โหแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
เจอแล้ว
ปลายังอยู่ไหม
ไปยังอยู่
ตอนนี้ตัวขาวซีดหรือยัง <laughs> ทิ้งไว้
ตายเลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายอีกเลยตั้งครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วนะ
จะเป็นชั่วโมงแล้ว
ปัญหาอะไรเนี่ย
สาวเลย เคลียร์เคลียร์แล้วก็ถ้าออกมาก็สาวได้เลย
บอกให้เอามีดไปด้วยมีดอีเล็ก อะไรพยายามจะขึ้นบกเหรอ
ตัวเตี้ยมุดแล้วดีคนสูงมุดได้ที่ไหนละมั่งหน้าผากทุกที แล้วแว่นก็ไม่ถอด
เขาจะดันตัวเอาขึ้นตลิ่ง ไอ้พ้นแบบไอ้ตีนเขาอย่างถึงไง
อ๋อ
พอตีนเขาอย่างถึงแล้วเขาจะได้ทำงานได้สะดวก
และอันนี้มันรูปมันจะลบตัวเองทิ้งไหมเนี่ย เอากดก่อนเลยทีนึง
ไหม อ่าก็บันทึกก่อนแล้วแล้วกดใหม่
เออ พักก่อน อ่า เดี๋ยวให้เขาเสร็จธุระก่อน
กดได้เลย
ห้อย
เจออย่างปลาน่ะ
น่าง่ายค้างจับค้างอยู่ แต่ชูชีพเขาก็ใส่ ซ้ำแหหลวมก็เลข
โอ้ยไซ
เล็กกว่าน้ำเมฆหน่อย
เล็กกว่าน้ำเมฆหน่อย
เขาคอยังมันยังงุบยังไปได้เนาะ
มันบอกมันบอกว่ายังไม่ตายเลย
ยังไม่ตายมายังไม่ตาย
ไม่ตายห่าเลยงอแข็งขนาดนั้น แข็งก็ดีเลยมันบอกไม่ตาย
ดึงเลยดึงเลยพี่ดึงดึงแบบ ดึงแบบชูชีพเลย
ถึงมันขาดมันก็ไม่ไปแล้วล่ะ
เฮ้ย พอเราลากพอลากมันบาดเงี้ยรุดมันจะบาดขาด
บาดไอ้พวกสาหร่ายขาด
ใช่แต่ว่าถ้า
เอ้ย
ถ้าปลาคาอยู่
เวลา
ไปเอาชูชีพใส่ใหม่ดีกว่า
จับว่า เอาไรพอได้อยู่
ก้มหน้ามาก็ตีห่างมาเลยเออ
งานนี้ได้นั่งข้างหลังแล้วมั้ง
จับภาพสวยๆครับ ภาพภาพ กำลังเกยตะลิ่ง กำลังเกยตะลิ่งครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวพาขำเนี่ยก็ยังเหนื่อยอยู่
มาแล้วครับนั้นนั้นหนุ่ยเขาก็นี่ฮะ
ดีนะได้เชื่อชูชีพแล้วหน่วยไม่งั้นเนี่ยโอ้โห
เหนื่อยแต่หา
อืม
ได้ข่าวว่าปิงเยอะด้วยสำรวจตัวเองด้วย
เออ หมายนี้ไม่ต้องห่วงครับปิงเพียบ
โอ้ยไม่เล็กไม่เล็กเกือบเกือบสามสามได้
อืม
โอ้ยเข้าหมดเจาะ
คุ้มค่าอยู่
ที่โลสามโล
เข้าเข้าแก้มออกนี่เลย
มีแต่คนหมานวันนี้เจ้าถิ่นหมานทุกคนเลย
อืม แหม่นั้นหน่วยก็ยิงไปสองเป๊ก
อืมยิงน้ำไงไม่ได้ยิงปลา
อ๋อซ้อม <laughs> ซ้อมเป้า
โอ้โหเข้าเหมาะเจาะดินจนไม่รู้จะดิ้นยังไงแก้มเกิมเวอร์หมดละ
จริงๆไม่ไม่น่าไม่น่าดิ้นนั้นนะเข้าขมำเงี้ย
เออเข้าการสมองเนี่ย แต่เนี่ยไหมลูกดอกใคร
ของเขาน้อยครับ ดูหลอกเงี้ยงพับ
ลูกดอก เงี้ยงครับ
พันเมฆพันเอกขาย
อ่าพระพันเมฆกับพันเอก สั่งได้ที่เฟซ เอกคนบนดอย
กับน้าพันดมคนละป่า
อ่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจะขายคนละไซส์ครับ
ฝีมือฝีมือฝีมือ
มากันนะหนุ่ยน่ะนะหนุ่ยหมานเลยนะ
ผมเป็น ตัวประกอบ
บอกว่าวันนี้วันนี้ไม่ใช่
หลบไปสองที่นะ
ฮะ
หลบไปสองที่
ยิงสองทีน้ำบานเลย
เออ
เปียกแล้วนะหนุ่ย
ไม่หักเปียกก็ไม่เป็นไร
ใช้ไม่ได้ละเดี๋ยวผมเอาไปทิ้งให้
เอาไว้หลังรถ
เออ วิธีง่ายก่อน
ไปย้ายหมายต่อ เอาปืนมาต่อ
โอเค ย้ายหมายแล้วครับได้แล้วหนึ่งตัว
ไว้หลังรถได้
ของผมพาของผมอีกหนึ่ง
โอ้ยเดี๋ยวแขวนเดี๋ยวมัด
ได้
ตัว
ไว้หลังรถ
เปิดมันนะเดี๋ยว
ก็ไม่ขี้เหร่ครับ
ของมันต้องเปียก
ใช้ประมาณสามกิโลครับ
สิบ
สามโล
สิบ
ช่างสักสี่ห้ารอบ
สามไม่ขาดต่อตัวเนี้ย
โอเค
อ้วนบักเลยอ่ะ
เขาบอกมันพิงสำรวจก่อน
อ้วน
โอ้ยแต่ไอตัวเขียวยาวกว่านี้เยอะ
ใช่มันมีตัวใหญ่มันเลิกเกิกเลย
แสดงว่าแก๊งเดียวกัน
มันเวียนอยู่แถวเนี้ย
มันมามันจะมีเล็กปนได้แล้วมันก็ พอหายหายแม่งไปหมดเลย
เออมันไปหมดเลยด้วยกันหมดเลย
ไอตัวนั้นน่ะเขียว
เมื่อวานที่ผมบอกให้น้าหนุ่ยเฝ้าน่ะนั่นน่ะหมดละกากเลยเขียวหัวเขียวปัดเลยนะ
เออ ยาวยาวกว่านี้เยอะ
เออยาวด้วยยาว
โอ้ของพี่เมฆ เฮ้ยไม่ตายนะ นี่อ้วนกว่า
ไหน
หัวใหญ่
อืม เอ้ยวางให้มันตรงให้มันตรงๆเข้าเหมือนกันสิ
น้ำเอกใหญ่กว่าเอ้ยพันเอกใหญ่กว่า
น้องเอกใหญ่กว่าอีกเหรอ
ยาวหัวใหญ่กว่า
โอ้โหระดับไหน
โอ้โห
แพ้อาจารย์ได้เยอะ
แม่งเกทับกูเลยทีนี้ไอ้งามไส้
ใหญ่กว่าจริงๆเนาะ
เออใช่ใช่ความเป็นจริงมันใหญ่กว่า แต่มันเกทับเราสิ
เดี๋ยวนี้ไม่ยิงแล้วลูกปลา
โอ้นี่ออกนี่เลยเหรอ
เข้านี่
เข้านี่ออกนี่
เข้านี่ออกนี่
โอ้ดามเลย
ไปไม่เป็นเลย
ก็ไปไม่เป็นกันอย่างเงี้ย ทะเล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 
ไปไหนต่อพี่จะอยู่แถวนี้หรือว่าจะไปที่ไหนอ่ะ
ก็ยังไม่รู้ดิ
ถามพี่โดมมันนี่เป็นยังไง
เอออยู่แถวนี้ก็ได้ถ้ายังแต่ถ้าถ้าตรงนี้มันมันหมดแล้วแหละ
ใช่
มันแตก
แต่เราต้องเลาะก่อน
ไงท้องไอ้หนูไงท้องปืนไงท้องปืน
ไอ้เราเป็นตัวประกอบเราต้องโชว์ปลา ปลายืน
โชว์ให้พี่เมฆถ่ายเออ
อืม
วันนี้น้าหนุ่ย
ปลาเขาเราหรอ
วันนี้น้าหนุ่ยมาเป็น
ปลาเขา
present ให้พรีเซนเตอร์นะสอง
อืม
โคตรเมย์ยอด
ตัวนี่ไล่ๆกันฮะแต่พอมาขึ้นบกแล้วของน้าเอกจะใหญ่กว่านิดหนึ่ง
คนที่ใหญ่เสียสามขวด
ใช่เสียสามขวดของผมจะเล็กกว่าแต่
อ่า อ่า ง่ายๆกติกากติกาง่ายๆ
แต่ตอนอยู่ในน้ำนะดูของน้าเอกจะเล็กแต่ว่าขึ้นบกแล้วใหญ่ฮะเพราะมันพองลม โอเคครับตอนนี้ก็น้าเอกเปียกเรียบร้อย
จะหาหมายย้ายหมายก่อน
เดี๋ยวเราก็จะไปหาเลาะ เลาะหมายใหม่ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะไปไหน
แต่ทางเนี้ยน้ำขุ่นละถ้าจะไปก็ไปบนเนี้ยไปข้างบนเนี้ย
โอเค งั้นขอปิดคลิปกันแค่นี้พอนะครับไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่คลิปยิงปลาคอง ยิงไกลไกลระยะยี่สิบเมตรบวก เพิ่งยิงครั้งแรกนี่แหละครับและโดนด้วยฮ่าฮ่าฮ่า
ยิงนู้นเลยใช่ไหมอ่า
นู่นอะเลยเลยกลางน้ำนู่นเลยฮะกลางน้ำนู่นเลย
ยี่สิบบวกยี่สิบห้าถ้าเลยกอกลางนั้นยี่สิบห้าได้
ยี่สิบบวก นู่นเราขึ้นไปบนนู่นฮะ เลยเกาะกลางไปตรงนู้นเลยฮะมัน
กลางไม่ไม่ดีไม่
มันม้วนหัวมานู่นเลย ซัดโบ๊ะเข้าไปทูกครับเข้าคอออกท้ายหางครับ
ฟุกเนาะ
แหลมแหลมเลย
ไม่ใช่แม่นนะฟุก
ปุ๊ก แหมคนเรามันต้องมีกลิ่นกันบ้างละเว้ยโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ